จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้หวีก็ได้ยืนอยู่ตรง museum ที่เพิ่น ตัดตกแต่งหินจ้าพี่น้องเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะจ้าเนาะ ตรงนี้ก็ ค่าเข้า30 โครนถ้าเฮาจะซอยเหลือกับคนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ museum นั่นก็คือเครื่องจ้าพี่น้องจ้า บ่มีคนอยู่จ้าพี่น้องต้องรับผิดชอบเองนะจ้าพี่น้องจ้าประเทศสวีเดนบ่มีคนมา คุม เพราะว่าการเข้ามารับชมนี่ก็ เสียเงิน30โครนนั่นก็แล้วแต่ผู้ใดสิ บริจาคเนาะจ้ะเนาะ การ ดูแลรักษาแล้วก็ เพื่อเอามาซ่อมแซมสถานที่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เขียนว่าเปิดอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่า บ่มีคนอยู่ <laughs> ปิดกุญแจไว้จ้าตรงนั้น ก็พาพี่น้องชมรอบๆเนาะจ้า รอบภายใน หิน หวีบ่กล้า พาพี่น้องย่างขึ้นไปข้างบนดอกจ้าพู้นน่ะ เป็นคล้ายๆทางหวีก็ย้านเกิด มีอุบัติเหตุอิหยังเกิดขึ้นมันก็บ่มีผู้ใดรับผิดชอบเนาะจ้าเพราะว่าเราเข้ามาตอนที่บ่มีคนอยู่ แต่ที่เข้ามานั่นเพิ่นก็เขียนไว้ว่าเปิดก็เลยเข้ามาจ้า ก็สิพาชม รอบๆหินเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยจะไปต่อพอดีขี่รถผ่าน เคยมาตอนตั้งแต่ หวีมาอยู่สวีเดนใหม่ๆหม้องนี้จ้า ก็เลยผ่านมาก็เลยพาพี่น้องเข้ามาแวะ กะเป็นหินที่เพิ่นทุบลงมาแล้วกะมีเครื่องเอามาตัดตกแต่งเป็นรูปหินต่างๆให้สวยงามเนาะจ้า หวีก็สิพาพี่น้องย่างลัดเลาะชมก่อนสิไปต่อเนาะจ้า เอาคือมีทางไปจั่งซี้ล่ะมีทางออกทางเก่า เออเห็นแล้วจ้า <laughs> นู่น แต่ว่า ถ้าหวีลงทางเก่ามันก็สิเป็นย้อนแสงอะจ้า เดี๋ยวหาทางออกก็พอดีล่ะเดินป่าจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะพี่น้องจ้า นี่ สรุปแล้วหวีสิออกทางนี้ละจ้าถ้าไปไกลมันจะยาวเพราะว่าป่านี้ไม่เคยใดๆก็มาหม้องนี้แหละพาพี่น้องชมอยู่นี่ละจ้า คลิปมันสิยาวสงสัยสิได้จบคลิปไว้หม้อง museum หินนี่จ้า อู้ย่างขึ้นมาหม้องนี้ได้ชมวิวมุมสูงนำจ้าพู้น นี่ ไม่ผิดหวังที่พาพี่น้องเดินขึ้นมาทางนี้ ไม่ผิดหวังเลยจ้า ชมรอบๆไม้เก่า ป่านั่นถ้าเขาไปสงสัยสิเป็นป่าธรรมชาติที่สวยงามแต่ว่าหวีบ่ไปหรอกจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างชมหินรอบๆแถวนี้ละจ้าส่วน museum ที่เป็นห้องที่เพิ่นมีรูปภาพหรือคำอธิบายอยู่ในห้องนั้นเพิ่นใส่กุญแจปิดไว้จ้าพี่น้องหวีก็เลยบ่สามารถพาพี่น้องเข้าไปได้เนาะจ้ะเนาะก็ชมแค่นี้จ้าพี่น้องจ้านี่ก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะจ้ะโอ้สิกล้าย่างลัดสิกล้าย่างลงไปนี่บ่ล่ะจ้า <laughs> บ่แม่นเครื่องเก่าๆข้อหายามซวยมาตกใส่หัวอุ๊ย <laughs> เอ้ย เสียดายเนี่ยห้องนี้เพิ่นมีของที่ให้เฮาชมหลายอย่าง ห้องเนี่ยจ้า ก็สิเห็นอยู่ นี่ สำหรับอธิบายพร้อมการทำงานของตัดตกแต่งหินต่างๆนะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้า จ้าพี่น้องจ้า สำหรับมานั่งรถชมวิวเที่ยวชนบท แล้วก็มาจบคลิปที่ museum ของการตัดตกแต่งหินจ้าพี่น้อง นี่จ้า อุ้ยยังดีได้ชมภาพนี่จ้าที่คนทำงานตั้งแต่สมัยก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เข้ามานั่งรถเที่ยวชนบทมาชม museum หิน ที่ตกแต่งด้วยความสวยงามของคนสมัยก่อนที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮาเบิ่งเนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ข้อมูลหลายปานใด พาพี่น้องมาชมแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย